สวัสดีครับ รถไถเล็กประเทศไทยครับ มื้อนี้ก็งานคือเก่าล่ะครับ เลิกงานจั่งได้มาไถ งานนาโคกครับ มีแต่กกไม้ ไฮ่ที่กำลังจะไถอยู่ตอนนี้ก็ ตอหนึ่ง ต้นหนึ่ง สาม สี่ ตอนั่นครับ ห้า ตอนี่ครับ ถัดรถไปนี่ เฉพาะไฮ่เดียวนี่ห้านะครับ เมื่อกี้นี่ลงแปลงใหญ่ครับ ลงแปลงถัดกันไปนี่ มาไล่มาแต่พู้นล่ะครับ มื้อฝนตกนะผมอยู่แจป่านำพุ้น กะว่าสิเอาให้แล้ว มันผัดฟ้าฮ้อง ฟ้าแลบนำครับ มีตู้แอร์กันฝนอยู่ก็จริง แต่ว่าก็ย้านฟ้าครับ กกไม้มันหลาย มื้อนี้สิ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วนะครับ ว่าสิเอาให้แล้วไฮ่นี่จั่งสิเข้าบ้าน หรือมันสิมีไฮ่น้อยๆ แน่ๆ ครับ อยู่แถวกกไม้ฝั่งทางนั้นนะครับ เอามาให้เบิ่งอีกนะครับ นี่เป็นคันแดนนะครับ อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่ง ปีกายนี่ผมได้ไถอยู่เจ้านี่ ลาวมีนาอยู่สองทุ่งครับ อีกทุ่งหนึ่งน่ะพอไถอยู่ครับ มันไฮ่ใหญ่ แต่ว่าปีนี้เห็นคือจั่งให้เขาเจ้ามาเช่าปลูกอ้อยแล้ว นี่ งานส่ำนี่ครับ กะดีอยู่ ปีนี้ผมบ่ได้ไถครับ งานส่ำนี่ นี่ครับ งานส่ำนี่ นี่ไฮ่น้อยๆ นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่แหละครับ อันคิดลิตนศาสตร์ผู้ไถเลยครับ ปีกายนี่ผมมาเฮ็ด ผมมาแปลงนาให้เบิดแล้วนะครับ จำได้ว่าแถวไฮ่นั่น เขาดึงครับ เขาดึงแบบเก็บขอบคันแทซุปีซุปี มันสิมีโพนครับ มีโนน โนนแนวยาวเลยครับ นำไฮ่นาข้างตีคู่กันไปกับคันแท ผมได้ไล่ดินออกให้ ไล่ดินออกให้นะครับ คือจั่งซี้ นี่กะหลุบนี่ หม่องดินดำๆ นี่คือน้ำขังนี่ครับ นั่นก็บวกนะครับ นี่บวก บวก บวกมุมตลอด บวกแกคันแทนี่เห็นชัดเจนเลยครับ หม่องใดดำๆ มันกะ มันก็สิให้บ่เสียนา ก็จักสิว่าจั่งใดครับ เพราะว่าไฮ่นาเพิ่นบ่ไล่นะครับ บ่ไล่ใส่กัน ถ้าสองไฮ่จั่งซี้ก็ใกล้เคียงกันนี่ก็ไล่ใส่กัน ก็รถเขาก็สิได้ไถง่าย นั่นบวกเลิกเลยนะครับนะ หม่องมุมนะ ดำปื้อๆ นะ ในกล้องอาจจะเบิ่งยากครับ เดี๋ยวผมมีอีกไฮ่หนึ่งครับ ของสุดยอดไฮ่น้อย ของไฮ่น้อย อันพวกนี้ว่าไฮ่น้อยแล้ว ถ้าเอารถ 39 มาจอดนะครับ นี่ ดากรถอยู่นี่ หางรถอยู่นี่ หน้ารถสิพอดีกกไม้พอดีนะครับ ประมาณว่าไฮ่หนึ่งนี่ทางยาวคือสองช่วงรถ 39 นะครับ แต่ว่าถ้าจอดไล่นี่นะครับ จอดไล่นี่ หน้ารถสิไปตกอยู่หั่นนะครับ สิเดินรถได้ประมาณสองแขนครับ ที่สุดของที่สุดน้อย ถ้าจอดไล่ขวางนี่พอดีสุดคันแท ถ้าจอดไล่ยาวกะด้านหน้ารถสิห่างกับคันแทฝั่งทางนั้นอยู่ประมาณ 2 วาครับ สิให้เขาไถจั่งใดบัด น่ะ ดินก็มากองอยู่ตรงกลางสิครับ มากองอยู่ตรงกลางสิ ฝั่งทางพุ้นแนวยาวน่ะ บวก ทางนี้แนวยาวก็บวกสิ ดินกองอยู่ตรงกลางน่ะ นี่คือจั่งไฮ่นี่ครับ คือจั่งไฮ่นี่ นี่ ซื่อนี่ สูงส่ำกันกับคันนาล่ะ แบบนี้เลยครับ ปีกายนี่ผมแก้ให้ ผมแก้ให้ เพราะว่านาไฮ่น้อยแล้ว คนที่มาไถเขาก็ไถลำบาก เขาก็ไถไว้ ไถแล้วบ่ได้ดันกลับนะแม่ครับ หม่องมันโนน มันก็สิโนนขึ้นเรื่อยซุปีซุปี ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากว่าไฮ่นาน้อยแล้ว คือ แกเป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิงผู้เฒ่า คือว่านอกจากไฮ่นาน้อยแล้ว <coughs> ราคาแกสิเป็นคนกำหนดครับ ราคาแกสิเป็นคนกำหนด คือสิจ้างอยู่แค่ไร่ละ 200 ครับ ทั้งที่เบิดบ้านเขาไถอยู่ไร่ละ 250 ไถ 250 ปั่น 250 แต่ว่าแกสิให้ไร่ละ 200 ครับ เทิงไถเทิงปั่น ไถได้ก็ได้ ไถบ่ได้ก็บ่ไถ เพราะนั้นมัน มันถึงบ่แปลกว่าเป็นหยังนาแกถึงเสียนะครับ บ่ต้องสืบเลย คือผมมาเฮ็ดให้ปีหนึ่ง ผมพยายามไล่เข้ามุมให้เบิดล่ะ คือจั่งซั้นนะครับ โอ้ เมื่อย หม่องบวกนะ หม่องมุมนะ ผมก็ไล่ พอตกมาปีนี้เขามาไถนี่นะครับ คือเขาก็ไถแบบ เว้าง่ายๆ ซะ เดินหน้าบ่มีถอยหลังนะครับ บ่มีว่าสิถอยมาเก็บมาหยังให้ เพราะว่าคือค่าจ้างเขามันน้อยแล้วนะครับ มันได้น้อยแล้วนะครับ ไอ้ที่ผมมาให้ก็เพราะว่าเฮือนแกน่ะอยู่ใกล้กันกับเฮือนผม ส่ำติดกันนั่นแหละนะครับ ก็เลยเอาปีกาย ก็เลยรับ เนี่ย นาส่ำนี้นะครับ ประมาณ 5 ไร่มั้งนะครับ ผมไถอยู่ครึ่งมื้อนะครับ ปีกาย ค่อนมื้อประมาณบ่าย มันยาก มันยากตรงที่ว่าเฮาไถแล้วบ่แล้ว มันก็ต้องมาดันกลับดันหยังอีกนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนเฮ็ดงาน บ่แม่นว่าไถไปล่ะ สวดโจโก้อยู่ครับ หม่องนูนก็นูน หม่องหล่มเลิกก็เลิก มันบ่แม่นจั่งซั้น บ่แม่นนิสัยผมนะครับ โอ้ อันนี้คาแต่มาถ่ายครับ สิแล้วบ่ นี่คือจั่งซี้ ไฮ่นี่ ผมไถไปก่อนแล้ว หม่องแจมุมนี่มันต่ำ ผมก็ลูบดินดันดินถมให้ แจมุมทางนั้นต่ำ ผมก็ลูบให้ ไฮ่เมื่อกี้ไถไฮ่ใหญ่ๆ ถัดกันนะ ก็ไล่ดินให้ แถวกกไม้นะ แถวโพนน้อยๆ ปกติเขาสิไถแบบ มันสิสูงครับ หลังแนวต้นไม้นะ ผมก็ไล่ดินออกมานะครับ ถัดมาจากต้นไม้ไล่มาให้ กะหลายคลองเติบครับอยู่หั่น มันกะสิเป็นจั่งซั้นนะครับ นิสัยผมเฮ็ดงาน โอ๊ย โอ๊ย ตกคันแท้ครับ เดี๋ยวจั่งใดขอเก็บงานไฮ่นี่ก่อนครับ เอางานยากๆ มาให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าปีนี้ผมบ่ได้ไถดอกนะครับ ไร่ละ 200 นะครับ จั่งว่านาลาวเป็นจั่งซั้นละนะครับ ครับ กะไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ